ทันนั้นลองไหม แค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็เข้าใจ
โอ้ย fake นิวเดย์เธอนั่นแหละ
แค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็เข้าใจ
โอ้ย fake นิ
แค่บิวเลยมา
เนี่ยเลยถูกต้องละเมื่อก่อนมันเลยไหม บิวเลยไหมนี่สบายๆอ่ะขออีกรอบครับแบบนี้เลย
คำเดียวก็เข้าใจ
พอดับแล้วค่อยมาแก้คำกัน
โอ้ย fake news เดเธอนั่นแหละแอบเข้าใจผิดที่แชร์เพลงรักก็มีความรักเอ้ยไม่อะไม่แค่ติดจำแค่เนี้ยไม่ได้ชัดอย่ามันจัดกันเดทเธอละกักกักคิดจะพักลงหมกรักกันแซ่กักกันมาจำแค่เนี้ยไม่ได้ชัดอย่ามันจัดกันเดทเธอละจำแค่เนี้ยไม่ได้ชัดอย่ามันจัดกันเดทเธอละไม่แค่ติดจำแค่เนี้ยไม่ได้ชัดอย่าไม่แค่ติด
มีท่าเต้นยัง
เปิดตัวกันได้
ดังครับ คิดว่าไม่น่ามีนะ
เดี๋ยวพี่ออกแบบให้
ไหม
ต้องมี
คิดว่าต้องมีครับถ้าเพลงมาอย่างนี้
ว่าเธอชอบฉันไง
ถ้าเต้นแบบไม่เข้ากับเพลงอะ
เลิกกัน
ดัง
อ๋อเหรอครับมันต้องไม่เข้ากับเพลงเหรอ
ก่อน
เออนี่จะจบเพลงแล้วนี่
ไอ้นะ
เธอเก่ง
โอ้ยได้ฮุกก็จบแล้วแรปเขาสบายอยู่แล้ว
อืมใช่พี่
โอ้ย fake news เด
ตอนอื่นเป็น ไง
อ่าเออดีเอาให้มันได้
ได้แล้วเนี่ย
ดีนะดีนะฟังแล้วดีเลยอ่ะ
ได้ ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ตอนแรกนึกว่าลูก
แล้วเป็นไงวันนี้ฟังท่อนฮุกพี่รอดไหม
รอด
รอดเหรอ
ใช่
อันนี้เธอเรียกคนมาชมตัวเองหรือเปล่า
ดู เขามาคุมเนี่ยเขามาคุมแล้ว
ถือไม้มาอันนึงด้วย
<coughs> เก็บเสียง
เสียงแค่พูดมันยังสั่นเลย
เก็บเสียงเดี๋ยวเสียงมันแบบแค่พูดตอนเนี้ยเสียงยังไม่ค่อยพอเลย
เอ้ย
เพราะว่าไม่สบาย
เอ้ยสัมภาษณ์ยังว่าไม่สบายวันนี้มาอัดเสียง
<coughs> เนี่ย เพิ่งหาย เนี่ยเมื่อวาน
ไม่ได้เรียกเพิ่งหายยังไม่หาย
ยังไม่หายตอนนี้ก็ยังขึ้นจมูกอยู่แต่ว่า สปิริต
คำว่านัดเตงที่เพิ่งมารู้สึกไงบ้างเล่าให้เขาฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน
คือเมื่อเช้าผมตื่นมาแล้วก็พบกับข้อความว่าเปลี่ยนเนื้อนะ
อืม
ก็เลย เปลี่ยนแล้วก็เปิดดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนะเตงกับครับจานคือจริงๆอ่ะมันมีดัฟก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมที่มันมีสองคำนี้แล้วก็เหมือนกับถูก
หยุดเอากลับมาดับเดิมดีกว่า
เอากลับมาดับเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนพี่ไปฟังกันแล้วรู้สึกว่า อันเนี้ยเข้ากับเพลงเข้ากับ character หรือว่า ตัวซีรีส์มากกว่า
เออรู้สึกไปสุดดี
รู้สึกไปสุดมันต้องแบบไปสุดอ่ะคนดูต้องรู้สึกว่า
ไว้คนดูอะ
อย่างเงี้ย
แล้วลองได้ไหม
ก็ตอนมาวอร์มตอนร้องเนี่ยยังติดเวอร์ชันเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค อ่าแรงบันดาลใจของเพลงค่ะพี่แบบว่ามีแรงบันดาลใจมาจากอะไร
ก็ฟังพล็อตมาจากทีมเราอ่ะ
อืม
บอสแดงเนาะว่าเจลบอย แล้วเรื่องก็คือพ่อแม่นิวก็จะอินกับ กามิกาเซ่โฟร์มดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอฟังพล็อตเรื่องแล้วเฮ้ยน่าสนุกเนาะแล้วก็นึกถึงว่าตอนที่พี่ก๊อฟทำโฟร์มดแล้วคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เฮ้ยได้หวนกลับไปทำ อะไรนะวันนั้น10 กว่าปีที่แล้ว
อืม
ก็คลิกต้องพี่ก๊อฟแหละ
อืม
ทีมผู้กำกับอินด้วยใช่ไหม
อินอยู่แล้วเป็นแฟนคลับ
จริงๆดีใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเพลงไทยนะเพลงไทย อยู่ช่วงหนึ่งทั้งในเรื่องของแบบสีสันรสชาติแล้วกันใช้คำเก่าๆว่ารสชาติหรือว่า culture บางอย่าง
แล้วก็มีแบบตัวเมโลดี้ของเพลงตัวทำนองเพลงอ่ะมันเหมือนมีกลิ่นอายของกามิอยู่เยอะเลยอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าแบบเอ๊ะตอนนั้นเรามือเราเป็นยังไงก็ให้มือพาไปแบบไม่คิดเอ้ยอย่าคิดให้มือพาไป
ไปทำใจ
โอ้ยเอาจริงๆอ่ะโทรมาบ่นพี่ผมทำยังไงดี นานนะที่นานๆ demo นานๆอ่ะพี่ผมทำยังไงดีอ่ะ
เออ
คิดอยู่
ใช่เลยบอกเอก็ไม่ต้องคิดเลย ก็คือเพลงที่เราทำนั่นแหละ
ตอนแรกมันคิดมากไงคิดมากมันคิดไม่ออก
อืม อืม
เพราะมันทำเพลงปัจจุบันซะเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันคิดไม่ออกว่าตอนนั้นคิดอะไรแล้วก็โทรหาพี่ก๊อฟแล้วก็คุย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 ก็เลยได้ feel เก่าๆอะไรเงี้ยก็เลยทำแบบไม่ค่อยคิดเท่าไหร่มันก็เลยไปมือมันพาไป
อืมพี่ๆช่วยฝากเพลงหน่อยค่ะ
พี่ฝากก่อนแล้วกันคือพี่ชอบแล้ว <laughs> ชอบเอง มั่นใจว่าคนฟังชอบจากประสบการณ์แล้วนะพอ ทำเพลงออกมาแล้ว พอได้ฟัง demo ในห้องเนี่ยรู้เลยว่าน่าจะเป็นเพลงที่รสชาตินี้คนฟังน่าจะชอบเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายนะครับ
ถ้าอยากจะย้อนวัยไปในอดีตสนุกสนาน positive ฟังเสียงน้องนิวร้องเพลงสไตล์โฟร์มด ฟังเพลงนี้เลิกกักแล้วรักก่อน
แล้ววันนี้ ใส่เสื้อแบบว่าขอบด้วย แล้วก็ลืมไงก็เลยใส่กางเกงในขอบย้วยมา
ไหน
กรอบหมดแล้วตอนเนี้ยกางเกงในอ่ะ เป็นยังไง
พีเจบอกว่าพี่ตากล้องอ่ะหน้าเหมือนพี่นิวเลย
ก็ตอนอยู่อะไรนะแปลรักอ่ะมันเป็นนาดาวขึ้นชื่อผิดอ่ะ
ฝาแฝดฝาแฝด ใช่ ฝาแฝดเป็นไงบ้าง
ใช่
เปลี่ยน
ไม่งาน
Fit check ค่ะ fit check
ไม่ได้งอ ก็รอไปงานเองที่คอยแชทเพลงแต่งเพลงนี้ไม่ได้คิดอะไร
เปิดตัวกันได้ บิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉัน
จริงเขาไม่ได้
เลิกกักแล้วรักก่อนครับฉัน เปิดใจทันทันทันมาลอง
มาท่าซูเปอร์แมน
จริงๆมันแค่นี้ก็ได้นะเนี่ยนะมันไม่ต้องกรีดจริงก็ได้นะเนี่ย
ก็มีขีดจริงด้วยขีดไม่จริงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะช่วงก่อนคือขับไปปุ๊บแล้วก็เล่นเล่นเล่นไปปุ๊บแชทเข้าตึงหยิบขึ้นมาดู
แล้วคัดเลย
แล้วคัดแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งแบบนี้แบบเดิม
สองสักสาม
น้องซ้อนท้ายพี่เป่า ไปแล้วนะ
ไปเลย อันนี้ไม่ต้อง
เฮ้ย
เอาเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
พี่เป็นอ่ะ
เท่หน่อยเท่หน่อยเลิกการขอเลิกการไว้ดัง TikTok เหรอ
เอาเวอร์ชันเฟนเวอร์ชันเฟน
โคตรเลิศ
เรื่องนี้ใช้ร่างกายหมดคุ้ม ทุกส่วนเลย
เล่นเงี้ยใช่ไหมกันมา
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
โอเค ก็เธอละเริ่มเกมหน่อยกันจนเซ็ง แกล้งมาอ้อยคอยบันหัวได้ไกล เล่นเงี้ยใช่ไหมกักมาต้องกักกลับ เนี่ยไม่ได้งอ ก็รอไปงานเองที่คอยแชทเพลง แต่งเพลงไม่ได้คิดอะไรไปในทุก story
อันนี้ใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวนี้มันจะใช้แค่ตอนกระโดดอะอีกหน้าหนึ่งแค่นั้นแหละ
Speed ครับ
And action.
กันมาก็เรามาวัดกันเลยยิ่ง
ขอเวอร์ชั่นแบบ แต่ยังหล่ออยู่นะน้องนิวขอแบบออนขอหมาเอานี้ลูกหมาขอลูกหมาขึ้นหน่อยแบบติดแบบ ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
แค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็เข้า
เจอกันนะทุกคน ฝากติดตามเจลบอยด้วยนะตั้งใจทำมาก โชคดี
แล้วไปทางไหน
มีความสุขนะทุกคน
แล้วไปทางไหน ไอ้นิว ไม่กล้าดีกว่า
เอามาเอากล้องมา เอากล้องมา
เอาเดฉันขามุยกับเบียมา crazy
ขึ้น
เลิกกันแล้วรักก่อนนะเอง เปิดตัวกันได้ บิวเลยไหม